เอาละครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมนาย CJ ก็มาอยู่กับตัวเกม CryptoPlanes นะครับ ก็เชื่อว่ามีหลายท่านรอนะครับ ว่าอัตราการคืนทุนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ รายได้ นะครับ ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ reward เยอะกว่า C car ไหมนะครับ ก็ เดี๋ยวสรุปให้ดูภายในคลิปนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดู gameplay นะ ตอนนี้ผมเล่นไป ผมต้องเกริ่นก่อนว่าผมมีทั้งหมด 15 ลำนะครับ ก็จะมีซูเปอร์อยู่ 3 ลำที่เหลือก็จะเป็น common กับคลาสสิกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะแบ่งนะครับเป็น 2 กลุ่มเนาะกลุ่มที่เล่นได้ 4 รอบกับกลุ่มที่เล่นได้ 5 รอบ อ่ะเดี๋ยวมาดู gameplay แล้วกันนะครับ gameplay ก็เดี๋ยวผมกดสตาร์ตตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เหลือลำสุดท้ายละ เหมือน CryptoCar เป๊ะนะครับ ตอนนี้ระบบ ของเขา เหมือนกันเป๊ะเลย ก็ เหมือน patch ล่าสุดของ C car ครับที่ มี 5 อันดับ อันดับ 5 นี่ก็คือได้0นะครับ reward ได้0แค่นี้เลยเราก็มานั่งลุ้นนั่งรอนะครับ ว่ามันจะจบที่ไหน ขออย่าจบที่ 5 ก็พอครับ น่าจะที่ 2 เนาะโอเคที่ 2 นะครับ อ่ะเหลือรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบรอบสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นตาราง Excel สรุปไว้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวผมเข้า CoinMarketCap สักครู่นะครับ เข้าตัว CPAN โอเค เดี๋ยวนะ ลายเด้ง ปิดลายก่อนนะฮะ อ่ะโอเค ก็ลำสุดท้ายนะครับ ได้มาทั้งหมด 27.5 นะครับ เหรียญ rate ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับผมจะทำไฟล์ไว้ก็คือผมมีตัว Common กับ Classic นะครับ อยู่ 12 ลำ เนาะราคาตอนนี้ในตลาดนะครับก็คือ 28.98 เนาะ 28.98 นะครับ ก็คือถ้าลงทุนตอนนี้เนาะมันตกต้นทุนคันละเอ้ยลำละ 500 CPAN นะครับ เครื่องบินผมมีอยู่ 12 เนาะเพราะฉะนั้นมูลค่าที่ผมลงทุนไปอ่ะก็คือ 6,000 นะครับ หรือมูลค่าทั้งหมดก็คือ ถ้าเทียบกับเงินตอนนี้ก็ประมาณ 170,000นะครับ โดยที่รายได้นะครับ ออกมาตามนี้นะ ต่ำสุดเนี่ย rate ที่ผมได้ต่ำสุดนะที่แย่สุดๆ ตอนนี้คือ 17 นะ 17 สูงสุดของ ของกลุ่ม Common กับ Classic ก็จะอยู่ที่ 32.5 นะครับ ที่ผมเล่นได้นะ เต็มที่เท่านี้นะครับ โดยที่ออกมาทั้งหมดนะครับ ผมได้มาทั้งหมด280 เนาะ280 เหรียญ ก็มี 12 นะครับ ตกเฉลี่ยอยู่ที่ 23.33 นะ ผม ให้คะแนนฝั่งทาง CPAN นะครับ ให้ reward เยอะกว่าทาง CryptoCar นะ C-Car เนี่ยผมเล่นนะ ผมได้ rate อยู่ที่ประมาณ 17 18 เท่านั้นเองนะครับ แต่ฝั่งเนี่ยได้เยอะกว่า อันนี้อาจจะเป็นค่าเฉลี่ยแค่วันแรกเนาะ เราต้องอาจจะต้องหลาย ๆ วันหน่อยอะนะครับ แต่สำหรับวันแรกเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่เท่านี้ นะสำหรับตัว Common กับ Classic อ่ะก็รายได้ตอนนี้เข้ามาวันแรกนะครับ 12 ลำ ตกเฉลี่ยลำละ 676 บาทนะครับ รายได้รวม 8,000 บาทเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นกลุ่มแรกเนาะผมจบนะ กลุ่มแรกจบละ กลุ่มที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น ลำที่มันเป็นซูเปอร์นะครับ ผมมีอยู่ 3 ลำ นะครับ ตอนนี้รายได้อยู่ที่เดี๋ยวนะ 28.95 เท่ากันไหมเดี๋ยวนะ 28.98 เอาคำนวณให้มันเท่ากันนะ 28.98 ก็ค่าเฉลี่ย นะครับ ลำที่ ได้ต่ำสุดอยู่ที่ 26 นะครับ สูงสุด 34 เนาะ ก็รวมได้ 87.5 นะครับ หาร 3 ค่าเฉลี่ยอยู่ 29 เลยนะครับสำหรับเครื่องบินที่เป็น ซูเปอร์ มันเล่นได้ 5 รอบนะครับสำหรับซูเปอร์ ก็รายได้ 2,500 นะครับ 2,535 บาท เพราะฉะนั้นวันเนี้ย 15 ลำนะครับของผม ผมทำเงินไปทั้งหมด 10,650 บาทนะฮะ 10,650 บาท ก็ เอาจำนวนเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมเอาจำนวนเหรียญมาหารแล้วกัน ว่าอัตราการคืนทุนมันประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ 280 เนาะหาร 12 มัน 23.33 นะครับ ต้นทุนมัน 500 นะครับ หาร 23.33 ก็ตกประมาณ 21.4 วัน แต่นะครับ เราจะต้องอย่างนี้ด้วย เพราะว่า ตอนนี้การเล่นจะต้องเติมน้ำมันนะครับ ต้องเติมน้ำมัน เพราะฉะนั้นเราจะมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าน้ำมันอ่ะมันจะเติมน้อยกว่าเกม CryptoCar นะครับ CryptoCar จะใช้2เนาะ แต่เกม CPAN อ่ะมันใช้แค่1นะครับ 1 เพราะฉะนั้น ผมก็ จะคิดนะครับ รายได้ลดลงนะครับ เดี๋ยวนะ ผมจะลดไปนะ 280 ลบ 12 นี่หักค่าน้ำมันเนาะ แล้วหาร 12 จะเหลือค่าเฉลี่ย 22.33 นะครับ เอา 500 หาร 22.33 นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราการคืนทุนอยู่ที่ 23 วันนะครับ 23 วันนะ ประมาณนี้สำหรับรถที่เป็น common กับคลาสสิกนะครับ แน่นอนว่าถ้ามันเป็นตัวซูเปอร์ก็จะคืนทุนไวกว่าเนาะ ในกรณีถ้าคุณสุ่ม 500 นะ แล้วคุณเปิดได้ตัวเนี้ยนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมให้ข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่ามันคืนทุนกี่วันประมาณนั้นเนาะ แต่ผมคิดว่าทางเนี้ยรายได้ดีกว่านะ มันให้ reward เยอะกว่า ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ แล้วก็ตอนนี้หน้าเว็บก็จะมีคาสิโนเนาะ พนันฝั่งนะครับ ก็เหมือนซีคาเป๊ะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมมาสรุปตัวรายได้นะครับ ก็เอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ให้ข้อมูลเพื่อนๆเนาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ คลิปนี้จากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม